อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่มัสยิดกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ อ่าบัง
มิสเตอร์กาวานนะครับ ครัวมิสเตอร์กาวานนะบังยูซุปนะครับมาแล้วว่างานเข้ากับเรื่องเริ่มในการจัดเต็นท์นะครับ งานวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อ่า
ยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้นะครับ อย่าลืมเรียนเชิญนะครับ ทุกฐานนะครับ
นี่ นะตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมการแล้วเนาะ
ครับ
นี่กำลังลงเต็นท์แล้วนะครับทุกคน
มีสองเวทีนะครับ เวทีใหญ่เวทีเล็กนะครับสองเวทีนะครับ แล้วก็กิจกรรมในการชิมไก่กอแหละด้วยนะครับ
นะ อ๋อ
อ่าทั้งสามวันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจมาไก่กอแหละนาเคียนนะครับ
อ่า
ก็มีการชิมให้กัน มีการชิมแล้วก็การค่ายกันครับ
เนาะไก่กอแหละนี้มาจากไหนยังไง
ไก่กอแหละนี่เป็นการส่งเสริมในเรื่องของเขาเรียกว่าอาชีพท้องถิ่นนะครับ เดิมนี่ก็คือไก่กอแหละเนี่ยชาวบ้านก็ทำในการทำบุญ แต่ว่าจะทำมันเพื่อให้ไก่กอแหละเนี่ยสามารถเป็นเชิงการค้า โดยใช้ทุนวัฒนธรรมของตำบลนาเคียนนะครับก็สามารถมาชิมได้แล้วก็มาชมได้
เนาะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ
ไก่กอแหละของ
ตำบลนาเคียน
อ่าตำบลนาเคียนของเราเนาะ
ครับ ครับ
โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้เนาะได้มาอยู่กับร้านอ่าบังยูซุปเนาะ มิสเตอร์กาวานนะครับ และก็ได้มาดูบรรยากาศที่กำลังจัดอยู่นะครับทุกคนนี่เห็นไหมก็อย่าลืมนะครับวันที่ถ้าได้แล้วนะบัง
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
อ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับที่จะถึงนี้เนาะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับและก็บอกต่อกันด้วยนะครับ